สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับคุณครูมายด์ในหน่วยปลอดภัยในยานพาหนะ หรือคมนาคมนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้ในกิจกรรมเสริมประสบการณ์กันค่ะ พร้อมแล้วไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะเด็กๆ
หน่วยการคมนาคม เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่อง ประเภทของการคมนาคม ซึ่งในวันนี้จะเรียนในเรื่องการคมนาคมทางบกค่ะ การคมนาคมทางอากาศ การคมนาคมทางน้ำ การป้องกันอันตรายจากการคมนาคม และ ประโยชน์ของการคมนาคมค่ะ ว้าว น่าเรียนรู้ใช่ไหมล่ะคะ ตามครูบีมาเลยค่ะ สำหรับวันที่หนึ่งนะคะ เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่อง ประเภทของการคมนาคม ซึ่งการคมนาคมแบ่งออกเป็นสามประเภทค่ะ ประเภทแรก การคมนาคมทางบก ประเภทที่สอง การคมนาคมทางน้ำ และ สาม การคมนาคมทางอากาศ ค่ะเด็กๆ สำหรับการคมนาคมทางบกนะคะ ก็คือ การคมนาคมที่อยู่บนพื้นดินนั่นเองค่ะ ได้แก่อะไรบ้าง รถยนต์ ตอบพร้อมกันเลยนะคะ รถไฟ รถมอเตอร์ไซค์ รถบัส รถทัวร์ รถโดยสาร จักรยาน รถสามล้อ รถตุ๊กตุ๊ก อะไรก็แล้วแต่นะคะที่ เดินทางทางพื้นดินนะคะ เราเรียกว่าการคมนาคมทางบกค่ะเด็กๆ ต่อไป วันที่สองนะคะ เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการคมนาคมทางอากาศค่ะ การคมนาคมทางอากาศก็คือ การคมนาคมที่อยู่บน ใช่แล้วล่ะค่ะ ที่อยู่บนท้องฟ้านะคะ เช่น เฮลิคอปเตอร์ บอลลูน เครื่องบิน จรวด เป็นต้นค่ะเด็กๆ วันที่สาม เด็กๆ จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการคมนาคมทางน้ำค่ะ การคมนาคมทางน้ำก็คือ การเดินทางโดยใช้น้ำนั่นเองค่ะ เช่น เรือ ไม่ว่าจะเป็น เรือบรรทุกสินค้า เรือโดยสาร เรือท่องเที่ยว เรือดำน้ำ เป็นต้นค่ะเด็กๆ วันที่สี่เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการป้องกันอันตรายจากการคมนาคมค่ะ การป้องกันอันตรายจากการคมนาคมทางบก มีอะไรกันบ้างนะ หนึ่ง ปฏิบัติตามกฎจราจร ปฏิบัติตามป้ายสัญญาณจราจรต่างๆค่ะ เมื่อต้องขับขี่รถมอเตอร์ไซค์นะคะ หรือรถจักรยานยนต์ ก็ควรจะสวมหมวกกันน็อกทั้งคนขับและคนซ้อนค่ะ การคาดเข็มขัดนิรภัยเมื่อนั่งอยู่บนรถยนต์ เมื่อต้องข้ามถนนให้ข้ามโดยใช้ สะพานลอย หรือทางม้าลายนะคะ ต่อไปเป็นการป้องกันอันตรายจากการคมนาคมทางอากาศค่ะ เมื่ออยู่บนเครื่องบินนะคะ เราควรจะคาดเข็มขัดตลอดเวลาค่ะ และไม่ควรจะลุกเดินขณะที่เครื่องบินกำลังบินอยู่บนท้องฟ้านะคะ เพราะบางทีเครื่องบินอาจจะตกหลุมอากาศ เราอาจจะได้รับอันตรายได้ค่ะ และปฏิบัติตามคำแนะนำของพี่ๆแอร์โฮสเตสอย่างเคร่งครัดนะคะเด็กๆ ต่อไปเป็นการป้องกันอันตรายจากการคมนาคมทางน้ำค่ะ เมื่อเราอยู่บนเรือโดยสารนะคะเด็กๆ เราควรจะสวมชูชีพไว้ตลอดการเดินทางค่ะ และไม่ลุกเดินเพ่นพ่าน ให้นั่งประจำที่ของตัวเองนะคะ และเมื่อจะขึ้นเรือต้องรอให้เรือจอดเทียบท่าให้สนิทก่อนนะคะ และ เข้าแถวให้เป็นระเบียบ ปฏิบัติตามคำสั่งของเจ้าหน้าที่อย่างเคร่งครัดค่ะ วันที่ห้า เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องประโยชน์ของการคมนาคมค่ะ การคมนาคมมีประโยชน์ทั้งการคมนาคมขนส่ง การคมนาคมในการติดต่อสื่อสาร การคมนาคมขนส่งที่มีประโยชน์มากๆเลยนะคะในด้านของเศรษฐกิจ ด้านของการท่องเที่ยว มีประโยชน์ทั้งการคมนาคมทั้งสามด้านเลยนะคะเด็กๆ เห็นไหมคะว่าการคมนาคมมีความสำคัญและมีความจำเป็นอย่างมากเลยนะคะ
กิจกรรมท้ายคลิปนะคะ ให้นักเรียนบอกประสบการณ์ตรงของตนเอง ว่าชอบเดินทางด้วยยานพาหนะอะไรมากที่สุด และก็ให้คุณพ่อคุณแม่ถ่ายคลิปวิดีโอสั้นๆ มาให้คุณครูด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ